สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปิดกองทุนใน แอป ที ที บี หรือว่าธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับพอดีผมผม อัดคลิปไปแล้วนะครับ แต่เสียงมันไม่บันทึกนะครับ นี่ก็คือคลิปที่อยู่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นการอธิบายคลิปที่ผมอัดไปแล้วนะครับ เพราะว่าบัญชีเนี่ยมันเปิดไปแล้วนะครับอ๋อเสียดายมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือใครมีแอปนะครับ เดี๋ยวนะนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มต้นใหม่นะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นใหม่นะนะครับ อ่ะแอปก็จะเป็นแอป ttb touch นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับ คนที่จะสามารถเปิดบัญชีกองทุนได้นะครับ ต้องมีแอป แล้วก็มีบัญชีของธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ สมมติว่ามีทั้งสองอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ คลิกมาที่แอปนะครับ คลิกมาที่แอปเลยนะครับ เปิดแอปมาปกตินะครับอ่ะพอมาเจอหน้านี้ก็ไปกดที่ หน้าลงทุนนะครับ ลงทุนตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับ อ่าลงทุนเสร็จแล้วนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ มันก็จะอยู่หน้านี้นะครับอ่ะ ขออนุญาต หยุดนะครับ อยู่หน้านี้นะครับ อ่าก็จะเป็นตัวคุณยังไม่มีเห็นไหมครับ ก็จะอธิบายว่าเรายังไม่มีตัว อ่าบัญชีนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อมาครับให้เราไปคลิกที่เริ่มลงทุนกับ ที ที บี นะครับ คลิกเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ คลิกเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียดว่าเหมาะกับใครหรือยังไงนะครับ มันจะคล้ายๆกับตัว K PLUS นะครับ ก็คือ อ่า เวลาเราจะสมัครในแอปแอปตัวธนาคารเนี่ยนะครับ มันจะให้เราไป มันจะยังไม่มีปุ่มให้เรากดสมัครเปิดบัญชีนะครับ เราต้องไปซื้อกองทุนครั้งแรกนะครับ แล้วระบบเนี่ยมันจะไปขึ้นบอกว่าคุณยังไม่มีบัญชีให้เรากดสมัครบัญชีนะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปค้นหากองทุนที่เราจะซื้อนะครับ เพื่อที่จะเปิดบัญชีนะครับอ่ะผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับจริงผมอัดไว้แล้วนะ นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับอ่ะ อันนี้คือก็คลิกเข้ามาในกองทุนนะครับ ค้นหากองทุนก็จะขึ้นนะครับ กองทุนทั้งหมดเคยซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย เคยซื้อจะไม่มีนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมทำเนี่ยจะเป็นคลิปที่ยังไม่เคยซื้อกองทุนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแค่วิธีการเปิดบัญชีกองทุนนะครับ ไม่ได้มาอธิบายเรื่องของรายละเอียดกองทุนเนาะนะครับ โอเคตามหลักหลักๆแล้วก็จะเหมือนกับ ธนาคารอื่นๆนะครับ จริงๆก็จะมีของแอปกสิกรกับแอป อ่า เอส ซี บี นะครับที่ผมเคยเปิดทำคลิปไว้นะครับ ลองไปย้อนดูนะครับอ่าเบื้องต้นเราก็เลือกมาหนึ่งกองทุนนะครับ เดี๋ยวผมขอสไลด์ไปเลยแล้วกันนะครับ จริงๆคลิปคลิปแรกอ่ะผมจะอธิบายยาวกว่านี้นะครับ แต่เบื้องต้น <laughs> เสียงไม่มีเนาะต้องขออภัยอีกรอบนึงนะครับอ่ะนะครับ ก็เลื่อนมานะครับ อ่า อันนี้ก็คือผมเลือก ผมจะเลือกกองทุนนี้นะครับ เพื่อซื้อนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ นะผมขอละข้ามไปเลยนะครับ เราคลิกที่กองทุนข้างหน้าใช่ไหมครับ แล้วเรากดที่ซื้อนะนะครับ กดที่คำว่าซื้อนะ เราเลือกมาหนึ่งกองทุนเสร็จแล้วนะครับ แล้วกดที่ซื้อนะครับ เดี๋ยวมันจะบังคับให้เราไป อ่า อันนี้ผมยังไม่กดเนี่ยเห็นไหมครับ พอเราคลิกที่ เนี่ยผมย้อนกลับไปนะครับ คลิกที่ซื้อเนี่ย มันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งที่ อ่า เดี๋ยวนะคลิกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ สต็อปก่อน ก็จะเป็นเปิดบัญชีลงทุนด้วยตัวเองง่ายๆ เห็นไหมครับ ก็คือ อ่า เราจะกดซื้อกองทุน มันก็แจ้งเตือนมาบอกว่าเราอ่ะ อ่า ต้องเปิดบัญชีก่อนนะครับ นี่แหละครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการเปิดบัญชีนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดเริ่มต้นนะครับ คลิปแรกที่ผมอัดไว้เนี่ยคือ สิบหก นาทีนะ คลิปนี้เหมือนจะไม่กี่นาทีนะครับ <laughs> เราอาจจะได้เห็นรายละเอียดน้อยลงนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ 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 ต่อมานะครับ คลิกที่เริ่มลงทุนนะครับ ก็กดยอมรับไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะมีกรอกข้อมูลนิดหน่อยนะครับ ก็กรอกข้อมูลไปเลยนะครับ อ่า ปึ๊บ กดยืนยันอีกรอบหนึ่งก็จะให้เราทำ อ่า ข้อมูลการ อ่า รับความเสี่ยงนะครับ ในกองทุนเนี่ยมันจะมีตัวเลขนะครับ ว่าความเสี่ยงระดับไหนระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันจะมีความเสี่ยงตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ หนึ่งก็ความเสี่ยงน้อย แปด เอ่อ หนึ่งถึงแปดนะครับ หนึ่งก็ความเสี่ยงน้อย แปด ก็คือความเสี่ยงมากที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ การทำเวลาเปิดกองทุนเนี่ยเขาก็จะให้เราทำ อ่า การประเมินความเสี่ยง สิบเจ็ด ข้อนะครับ เพื่อระบบจะ อ่า ประเมินให้ว่าคุณน่ะเหมาะสำหรับการลงทุนในความเสี่ยงระดับไหน อ่า ประมาณนี้นะครับ เราก็อ่านรายละเอียดแล้วก็ใส่ข้อมูลไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใส่ได้มากตอบได้มากกว่าหนึ่งนะครับ บาง ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนี่คือตอบได้มากกว่าหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นวงกลมเนี่ยตอบได้เดียวนะ ถ้า ถ้า ถ้าเงื่อนไขน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อ่า ให้ ให้เราทำตามความจริงเลยนะครับ ทำตามแบบความจริงของเราที่เรามีความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือ หรือเรื่องการเงินอะไรเงี้ยก็ทำเป็นความจริงนะครับ เพื่อระบบจะประเมินให้เรานะครับ ก็ทำไปเลยนะครับ สิบเจ็ด ข้อนะครับ อันนี้ผมขอรีเลยแล้วกันนะครับ อ่า ทำไปแล้วนะครับ โอเค สาม ข้อ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ พอครบ สิบเจ็ด ข้อนะครับ มันก็จะบอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปนะครับ ก็คือผมอ่ะ มัน ผมจากที่ทำ อ่า การประเมินความเสี่ยงเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับความเสี่ยงที่ ที่ระดับสี่นะครับ ระดับสี่ก็คือเสี่ยงสูงแล้วนะ จริงๆระดับสี่ก็คืออยู่กลางนะครับ มันมีหนึ่งถึงแปดนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ความเสี่ยงระดับสี่ก็โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปึ๊บก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมา เห็นไหมครับ เปิดบัญชีสำเร็จเริ่มลงทุนนะครับ เรากลับไปเริ่มลงทุนเราก็จะสามารถที่จะซื้อกองทุนได้แล้วนะครับ อ่านี่ อันนี้คือคลิปที่ผมจะเข้ามากดซื้อให้ดูว่าจะขึ้นยังไงนะครับ พอซื้อได้เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าที่ให้เราซื้อนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเลือกบัญชีลงทุนเนี่ยนี่คือต้องไปเลือกบัญชีลงทุนก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะให้เราใส่จำนวนเงินนะครับ อ่า แค่นี้ก็ซื้อได้ แต่แต่ตอนแรกเนี่ยมันจะเด้งมาบอกเราว่าให้เราไปเปิดบัญชีก่อน เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ จริงๆ คลิปแรกที่ผมอัดไว้เนี่ยนะครับ สิบหก นาทีนะ อาจอาจจะมีอธิบายตอนทำแบบสำรวจ สิบ สิบเจ็ด ข้อนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คลิปนี้มันไม่มีเสียงนะครับไอคลิปแรกมันไม่มีเสียงทำให้ผมต้องมาอธิบายคลิปที่ผมเอาไปตอนแรกนะครับ เนื่องจากบัญชีผมเปิดไปแล้วนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครอยากจะอ่า อยากอยากอยากให้ทำคลิปเรื่องการซื้อกองทุนก็คอมเมนต์มานะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับต้องบอกนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้มาทำซื้อกองทุนว่ากองทุนไหนดี เพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมหมดศรัทธากับ <laughs> กองทุนนะครับ ที่เพราะว่าผมต้องการทำกำไรในระยะสั้นนะครับทำให้ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องของกองทุนเท่าไหร่นะครับ กองทุน ต้อง ห้า ปีขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำให้ใครที่ทำ ดี ซี เอ ห้า ปีขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ คุณเหมาะกับกองทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ย ผมแนะนำให้ไปหาวิธีการลงทุนอย่างอื่นนะครับ ที่มัน ได้เร็วกว่านี้นะครับ แนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ